มิ่งมงคลหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธสิมมาบุษราค่ำลำค้า ตระการตาผ่าท่อมือ เลืองลือวัฒนธรรมผู้ไทย ก้าวไกลพลังงานทดแทน ดินแดนสัตว์โลกล้านปี
สกรระดับตำบลหนองห้าง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุฉินารายณ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ นำทีมโดยนางไพบูลย์จันทร์พรหม ผอ.สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ สกรระดับตำบลหนองห้าง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านหนองสะพัง ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีบุคลากร สี่ คน หนึ่ง นายภูมิเทพโหจันแสง ครูกศนตำบล ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสกรระดับตำบลหนองห้าง สอง นางสาวอาริสาน้อยวิชัย ครูกศนตำบล สาม นางรัชดาพรพรหมจันทร์ ครูสรช สี่ นายอรรถพงศ์สุริโยชัย ครูสรช ตำบลหนองห้าง มีหมู่บ้านทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน ข้อมูลนักศึกษาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถม สามสิบแปด คน ม.ต้น หนึ่งร้อยสิบห้า คน ม.ปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน รวม สามร้อยสอง คน สกรระดับตำบลหนองห้าง ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเข้ารับการประเมินคัดเลือกสกรระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher มีการรายงานข้อมูลพื้นฐาน รายงานการจัดกิจกรรมในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ให้เป็นปัจจุบัน มีแผนปฏิบัติการสกรระดับตำบลมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้นักศึกษาร้อยละหนึ่งร้อย เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป เช่น โครงการแข่งขันกีฬาสกรกาฬสินธุ์เกม โครงการค่ายเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมนักศึกษาสกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับม.ต้นและม.ปลาย โครงการค่ายพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี โครงการค่ายส่งเสริมการเรียนรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สถานศึกษาสีขาว โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ระดับม.ต้นและม.ปลาย จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง สี่ ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาในวิชาบังคับ เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดหก จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจำนวนผู้เข้าร่วมเกินกว่าเป้าหมายทั้ง สี่ กิจกรรม จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ งานตามนโยบายเร่งด่วน เช่น โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์มด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และหลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน ด้านคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ มีทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรระดับตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกรระดับตำบลหนองห้าง มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัยและสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตาและมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ เป็นสถานที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้มาใช้บริการ ได้แก่ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์เช็คอิน
เป็นจุด
ที่ส่งผลการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อเรื่อง การจักสานกระติบจากไม้ไผ่ มีการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา จุดเด่นที่ควรพัฒนา มีแผนการดำเนินงาน มีการรายงานผล มีการเผยแพร่ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มี คิว อาร์ Code Facebook ไลน์ YouTube มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมนิเทศ ประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต และร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครสกรระดับตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการดำเนินการจัดกิจกรรมตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในระดับพื้นที่ของสกรระดับตำบลในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัลจากการร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของสกรระดับตำบล เช่น นางนีรนุช โพธิสัย ได้รับเกียรติบัตรผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น นายชินบัญชร วงคำสอน เป็นผู้ผ่านการอบรมโครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชน ร่วมต้านยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ชื่อเรื่องเรียนง่ายเข้าใจเร็วด้วยคลิปการสอน มีการนำเทคโนโลยี นวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการทดลองพัฒนา โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ หรือนวัตกรรมอื่นที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนนั้นๆ อีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเองได้ พัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลอง การพัฒนามาใช้เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ การประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ มีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดเทคโนโลยี หรือนวัตกรรม มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ มีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน สกรระดับตำบลหนองห้าง ขอสรุปรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ